ก็สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกคนเพื่อนๆครับอยู่กับผมทีมงานย่าสั่งลุย แทมโก้ลุยงานครับวันที่สองของปี วันแรกนั้นเมื่อวานนะผมไม่อยู่ ไปวิทยาลัยมา ส่วนวันนี้เป็นวันที่สองของปีสำหรับแทมโก้นะครับ โซ่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ โซ่ยังใช้อันเก่าอยู่ ตอนนี้จะขับโดยพี่ก้องครับ โอ้เร่งแล้ว ดันไป ดันไปเลย ยอดป่ะ ขับโดยพี่ก้องนะครับสำหรับแทมโก้ เอส เจ็ดพัน วันนี้พี่ก้องนั้นขอมาขับด้วยนะ เขาไปเกี่ยวข้าวโพดมาเมื่อเช้านะครับสำหรับพี่ก้อง นะครับพอจนก็ยำยีพอมีก็อิจฉานะ อ้าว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 แทมโก้ค่อนข้างจะยกปากไวนะครับอาจจะไม่ อาจจะไม่ชิน หรือว่าไม่ถนัด มืดเลยท่านเนี้ยกล้องกลัว มืดเลย ตอนนี้ในข้างในเขากำลังเจรจากัน อยู่กระท่อมเขากำลังเจรจากันอยู่ ว่าจะเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวอีกคันดีเปล่า นามันเยอะไงแต่เขาไม่รู้จะเกี่ยวหมดเลยดีหรือเปล่าวันเนี้ย โอ้ไหลดีนะครับข้าวอ่ะ จัดโดยแทมโก้เรา ตอนนี้อุ้มแรกนะครับ นาแปลงนี้มันประมาณสามสิบกว่าไร่หรือสี่สิบเนี่ยแหละแต่ยังไม่รู้ว่าจะเกี่ยวไปถึง กี่ไร่เนาะ พรกินรีเกี่ยวอยู่ตรงนี้เนี่ย วันนี้เขากดไปสามสิบกว่าไร่แล้ว พรกินรีอ่ะ กดไปสามสิบไร่แล้ว เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยพรกินรี วิ่งปิ้วปิ้วปิ้วอยู่เนี่ย แล้วเดี๋ยวเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะไม่น่าจะไปต่ออีก พรนะ น่าจะไปต่ออีกหกไร่หรือสี่ไร่นี่แหละ นี่พรเกี่ยวอยู่นี่ ใกล้ๆกันอยู่ที่เดียวกัน แต่คนละคนละเจ้าของกัน นาคนละแปลงกัน ไปแบบชิวๆเลยนะน้องพร เจอข้าวล้มด้วย ยี่สิบกว่าไร่นะครับ คันพรเขาต้องลากออกไปเกี่ยวของเจ้านี้แหละข้างนอก แต่คันไทยสิงห์ต้องเข้ามาในนี้ มาเกี่ยวของเจ้านี้ นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเย็นช่วงเย็นๆเลยเนาะ ตอนนี้เทข้าวอยู่อุ้มแรก อาจารย์หนูสายโมมาแล้วครับ ไทยเส็งยนต์ การเกษตร เอกไปเอกไปเอก เอาละพอ มาแล้วครับพระเอก พี่ใหญ่ไทยเส็งยนต์ มารวมกันอยู่ตรงนี้ครับวันนี้ สามคัน รถข้าวโพดนั้นเกี่ยวเมื่อเช้ากลับบ้านไปแล้ว ส่วนเจ้าช้างอีกคันนั้นก็ไปเกี่ยวยี่สิบไร่คนละที่ครับแต่น่าจะกลับไปแล้วแหละกลับบ้านอะ บรมาจารย์หนู ไปไหนนะ ไปอันนู้นเลยเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่เบาเลยลูกพี่กู <laughs> มาเดินออกมาทำไมอะน่ะ ไอ้จิ๊บหาย บอล บอลอัด แถมก็เต็มมาอีกแล้วอุ้มที่สอง อุ้มที่สองสำหรับแทมโก้นะครับไทเส็งก็เพิ่งมาช่วยนะ ยังไม่ได้อุ้ม ยังไม่ได้อุ้ม เดี๋ยวเราขึ้นไปดูสีข้าวข้างบนกัน น่าจะอยู่ หกพันเก้าร้อย นะครับ ยามเย็นยามเย็น เดี๋ยวเทรลเลอร์จะลากคันท้อนออกไปข้างนอกนะ นี่ แปลงนาที่เราเกี่ยวนะครับ จานหนูได้ไปหนึ่งอุ้มแล้วนะครับเทไปแล้ว โอ้ควันดำเลยอ่ะ โอ้ไม่เบาจริงๆไอ้ตัวนี้อันนี้เทอุ้มที่สามของเขานะครับ แทมโก้เขามาลงก่อน นี่อุ้มที่สามของแทมโก้ ใช้เส่งได้ไปอุ้มหนึ่ง เอาเก็บข้างคันนาครับ ไปครับรถแรกประมาณแปดเกียร์ แน่เดาเลยเดาเลยประมาณแปดเกียร์เหรอ แปดเกียร์กว่า เอา พี่มุ้ยไปเกี่ยวต่อครับเมื่อกี้ผมเกี่ยวนะก็เลยไม่ได้ถ่าย พี่ขอลองสักหน่อย อันนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของ คนขับเขาไปครับ เอาเก็บข้างคันนาสักนิดนึง อย่าเด้อปากแบะเด้อลูกพี่เด้อ ไปจัดไป ตกใจนึกก็สะดุดอะไรไปแล้ว นี่เป็นไงธงสองข้างซะด้วยนะ โอ้ไป เดินไปนิ่มๆครับสำหรับไทยเส่งเรา ข้าวอะไรอ่ะ อ้าว ไม่ สองเจ็ดแปดนะมาข้าวโพด ซุ้มขี้เหล้าครับ ซุ้มขี้เหล้าเมายา อ่าเสียงเพราะจริงๆไทยเสียงเรา กดต่ำติดดินเลยนะครับ จัดให้แบบเนียนๆเลยนะ นาแห้งๆแบบนี้ ถ้านาโหลมมันก็อาจจะแลดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ถ้าเพราะว่าพื้นมันโหลมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบนาแห้งๆ ข้าวอะไรอ่ะ แปดห้า นี่ข้าวก็ขอแปดห้านะครับ เจ้าของนาบอกมา ดูรถลากข้าวอ่ะโน่นโน่นโน่น โอ้ ที่เขามีให้กลับไม่กลับกลับกลางถนนเออเอา แหมนึกว่าตัวเองเป็น จี ที เอ เอ้า
ตรงนี้เอง
มายังไงเนี่ย ลูกพี่
เกี่ยวเงี้ย
เนี่ยของพี่พี่คิวเกี่ยวอยู่เนี่ย โอ้มาไงเนี่ยอาจารย์พจน์เนี่ย พรกลับไปยังอะยังเนาะ อ่ะมาดูลีลาการขับขึ้นมาเทครับ ของปรมาจารย์หนู นี่ เลี้ยวมาดูว่าตัวเองขับปั๊มอีตันนะระดับนี้สุดยอดจริงๆ หาขับไม่เบาเครื่องเลยอ่ะ ดูดูเอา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  เอา เอาจัดไป โอ้ ลมแรงจริง เอาไม่ออกไปแล้ว <laughs> ไม่ออกไปแล้ว <laughs> ท่อคอท่อ คอท่อ ยัดแป๊บ อยู่คันนอกอ่ะ คันตะข่ายอ่ะอยู่ข้างนอกอ่ะ ตอนนี้ค่ำแล้วนะ ได้มาอีกหนึ่งอุ้มแล้ว ไทยเส่งลงไปแล้ว ถ้า อาคารถเกี่ยว ไม่ ได้เท่าไหร่ราคา ราคาเท่าไหร่ เกียร์ละ เกียร์ละเจ็ดพัน ข้าวแปดห้า งานเย็นครับงานเย็น เดี๋ยวเอาแค่รถนี้นะ ดูครับงานช่วงเย็นๆครับ เนียนเลยนะ ฟางเนียนดีจังเลยนะครับ เป็นแถวเป็นแนวดีนะสองคันเนี้ยฟางมันเนียนดีแล้วก็มีคันลุงเทนก็ฟางเนียนนะ คัน คันลุงเทนนะถ้าไม่เปิดตัวจ่ายฟางก็จะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เพราะฟางมันออกแรงเนาะ อ่ามันค่ำแล้วนะก็จะเอ้ยมันแบบเริ่มเย็นจัดแล้วนะก็ได้เห็นรถสีมืดๆหน่อย นะครับ สีจะไม่ค่อยแจ่มแล้วเพราะว่าดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ แทมโก้ฟางปูเนียนนะครับแทมโก้ เอส เจ็ดพัน ของเรา ข้าวขอขอแปดห้าครับไหลก็พอใช้ได้อยู่ อันนี้แปลงนี้ก็จะไม่ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ หวานบางไปหน่อย โอ้บิ่งนู้นจะหมดละ โซ่นเป็นคลื่นนะมันจะสั่นๆนิดนึง คันนี้ท่อมันจะออกแนวแบบเสียงฟาดฟาดหน่อย นะเสียงมันจะแบบฟาดฟาด ดังๆอ่ะ อ๋อ โอ้บิ่งนี้บิ่งนี้ดีอยู่ บิ่งนี้ข้าวแน่นดีนะครับ นี่ปีสองพันยี่สิบนะ เอาไป เอา เอาให้ทันกันเอา เอาดูนี่จะทันไทยเส็งไหม เดินไปแล้ว ดูครับ กลับมาอีกทีทันนะ ถ้ากลับไวๆถ้ากลับไวๆอะ เนียนๆเลยนะสองคันนี้ เกี่ยวคู่กันแล้วเนียนเลยนะ แทมโก้กับไทยเส็งนะแทมโก้ปีสิบแปดนะไทยเส็งปียี่สิบสองพันยี่สิบ เนี่ย กลับตัวไวๆทันไหมนี่ เพราะนู่นมันเพิ่งจะเข้างานเห็นไหมล่ะ
ใช่เดี๋ยวผมกลับรถอีกรอบอ่ะ เออ
เจอกลับพรกินรีทิ้งไอ้คันนี้เป็นทุ่ง
ใช่นะ แข่งมันนั่นนะ ไม่กลับไป
มาแล้วกลับมาแล้ว <laughs> งานเย็นงานค่ำวันนี้
ที่ว่า
กูดึงแสงมาเลย
ไอ้พวกผมเกี่ยวไม่ได้ไงผมบอกไป ไม่
ไปแล้วพี่มุ้ย ไฟท้ายไม่เปิดโชว์เรามั่งเลยอ่ะ ไฟท้ายแจ่มกว่าไฟหน้านะคันนี้ เอ้ไทยเสงเรา
แต่ยังบอกว่า
เอ้ยกล้องผมเป็นไรไม่ค่อยอยากจะชัดวะเนี่ย อ้าวคันนี้ก็ไปแล้วหนีกันหมดแล้ว จัดไปค่ำพอดี ลูกพี่ งานค่ำงานมืดจัดไปโอเคครับก็ตอนนี้ เสร็จแล้วนะไม่ใช่เสร็จดิพอแล้ววันนี้เลิกแล้ว นะครับ น่าเต็มรถพอดี ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ ทีมงานย่าสั่งลุยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนกันนะครับมากเลยนะที่เข้ามาดู ไปแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ